แต่แต่เพิ่งให้ลุงไปเมื่อเช้าลุงทำเร็วมาก
ก็ลุงเขาไม่เขาไม่อยากนอนไงเขาไม่ชอบนอน เวลากลางวันเขาไม่ชอบนอน ลงรถได้เขาไม่ชอบนอนไงเขาชอบหาที่นอนแล้วเขาหามันบ่ายโมงแล้วเขาไม่นอนไง เพราะวันนี้เขาปัก
ทำไมทำไมชุดลูกถึงไม่อยากปักทำไมชุดพี่อาร์ตถึงอยากปัก
เอาลูกไม่ได้มาให้แม่ไง ถ้าลูกเอามาแม่ก็ปัก
วันนี้ปักชุดตามเสียงกลองแล้วน่ะ
โอ๊ยจะได้คลิปนี้กัน
สเต็ปดารา
นี่ให้คลิปไปเลย
อย่ามานั่งกดดันสิเข็มจะไม่นั่นแล้วเนี่ย
ทำไมถึงลูกไม่อยากปักเดี๋ยว
ของเราอีกสองวันเสร็จเลย
เดี๋ยว
วันหนึ่งสองวันอีก
เห็นไหมลุงเขาปักให้นี่เดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้
เอาไปเอาไปเอาไป
หนึ่งสองสาม
นาพรเสียงวิหกค่ะ ค่ะยี่หลากับกราบขอบพระคุณความหักความแพงขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาลัยจากแก้อ้อยออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ยายครูพันธ์นะคะ แล้วก็ขอบคุณของฝากของตอนนะคะ ขอบพระคุณชุดสวยๆจากแม่ฮักออสเตรเลียด้วยนะคะ
แป๊บใจคือมือแรกบ่นี่
แม่จ้ะ
จะอ่อนแอเออคนที่ออกที่ออกป่านไก่ง่วงก็ลงแห้งสาวโอ้ยนะ
แต่กันนะ เป็นเส้นสดไม่ติดมือนี่
ค่ะ
อุ้ยจะปีละก็ จะปี
สิบสามปี
สิบสามปีมีผู้เบาไปลูก
ว่ามีค่ะมีแต่ผู้สาวค่ะ
โอ้ย เออวางก่อนเอาลูกลูกเจ้าไงเป็นสาวของไงเป็นแมวเดี๋ยว
ปฏิบัติแยกเป็นเต้าถึงเขาว่าเขามีผู้สาวหรือไง เอาสาสิสิพ่อได้หาเอาลูกสะใภ้มันใส่ข้าวซะก่อน
อุ้ยยังไงยังไงไม่เอาจะจะให้ถอยเท้าแล้วว่าเอาเอา
ฮะ
เอาคือทรงเกียรติอะ เป็นอะไรอีกอะ
ล่าสุด เขาอะรถกระบะถอยขูดรถตู้แพ้วแล้วก็หนีค่ะ
เอา
ไม่มีความผิดชอบอะไรเลย
ยังพูดเรื่องอันนี้รถพังไม่เสร็จมารถตู้อีกแล้ว โอ้ยเกิดแต่กระเพว
รถแต่งตัวก็พัง
แพ้ววันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย
แต่แต่เพิ่งให้ลุงไปเมื่อเช้าลุงทำเร็วมาก
ก็ลุงเขาไม่เขาไม่อยากนอนไงเขาไม่ชอบนอน เวลากลางวันเขาไม่ชอบนอน ลงรถได้เขาไม่ชอบนอนไงเขาชอบหาที่นอนแล้วเขาหามันบ่ายโมงแล้วเขาไม่นอนไง
วันนี้
เพราะวันนี้เขาปัก
ทำไมทำไมชุดลูกถึงไม่อยากปักทำไมชุดพี่อาร์ตถึงอยากปัก
เอาลูกไม่ได้มาให้แม่ไง ถ้าลูกเอามาแม่ก็ปัก
วันนี้ปักชุดตามเสียงกลองแล้วน่ะ
โอ๊ยจะได้คลิปนี้กัน
สเต็ปดารา
นี่ให้คลิปไปเลย
อย่ามานั่งกดดันสิเข็มจะไม่นั่นแล้วเนี่ย
ทำไมถึงลูกไม่อยากปักเดี๋ยว
ของเราอีกสองวันเสร็จเลย